สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเราจะมาเมาส์มอยกันนะคะ ใครหาของขวัญให้คุณแม่อยู่มดว่ามดมีสิ่งนี้ค่ะมานำเสนอนะคะ มดได้มาลองเล่นดูนะคะ ไม่ได้รีวิวนะ แต่ว่าจะเป็นการพรีวิววิธีใช้แล้วกันว่าเฮ้ยเขาเป็นเทคโนโลยีนวัตกรรมที่แบบว่ากรี๊ดมากๆนะคะมดว่าคุณแม่ของใครได้ไปเนี่ยก็น่าจะกรี๊ดเหมือนกันนะคะ ageLOC Me Skin Care System นะจะบอกว่าอันนี้เป็นนวัตกรรมขั้นสูงสู่การต่อต้านริ้วรอยจากต้นเหตุถึง แปด ประการด้วยกันนะคะ ก็คือริ้วรอย โครงสร้างผิว ความกระจ่างใส ความเรียบเนียนของผิว ความชุ่มชื่น สีผิวสม่ำเสมอ ขนาดรูขุมขน และความละเอียดของผิวค่ะ ที่มดบอกว่า ageLOC นี่เป็นนวัตกรรมสูงสุดในการดูแลผิวรูปแบบใหม่ เพราะว่าสามารถนำมาสร้างสูตรครีมบำรุงเฉพาะบุคคลได้ถึง สองพัน สูตรเลยค่ะ จุดเด่นของ ageLOC ก็คือจะจัดการการเสื่อมชราของผิวด้วยสูตรเฉพาะบุคคลนะคะ เหมือนแบบว่าเรามีแลบเฉพาะที่จะผลิตครีมบำรุงให้กับตัวเองได้อะแล้วที่สำคัญคือสะอาดเหมือนอยู่ในห้องแลบห้องปฏิบัติการเลยนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพทันทีที่เราแบบเอาออกมาใช้เลยนะ
นี่มาเป็นกล่องเลยนะ ก็จะเขียนว่า ageLOC Me Skin Care System นะคะ เขาจะดูแลเรื่องริ้วรอย แล้วก็ต้นกำเนิดของริ้วรอยแห่งวัยทั้งหมด แปด ประการด้วยกันนะ เดี๋ยวมาดูข้างในดีกว่าว่าในกล่องนี้นะคะ เขาจะมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยในกล่องก็คือเครื่อง ageLOC นะคะ ได้รับรางวัลด้านดีไซน์ระดับโลกมากมายด้วยนะคะ เขามีกลไกอัจฉริยะนี่เขาบอกว่ารองรับด้วย ยี่สิบเจ็ด สิทธิบัตรเลยนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเทคโนโลยี micro layering ที่ทำการผสมเซรั่ม สาม ชนิดนะคะ เข้าด้วยกันผ่านกลไก micro layering นะคะ ageLOC Me เซรั่มนะคะ จะมี สาม สูตรด้วยกันนะคะ ก็จะมีทั้งตัวนี้เซรั่ม เอ็กซ์ โฟร์ นะคะ แล้วก็เซรั่ม อาร์ วัน แล้วก็เซรั่ม คิว ไฟว์ นะคะ คือทั้งหมดเนี้ยจะมีประสิทธิภาพในการต้านความเสื่อมชรานะคะ ของผิวเราเนี่ยก็บำรุง แล้วก็ช่วยลดริ้วรอยเพิ่มความกระจ่างใสนะคะ ageLOC Me Day นะคะ อันนี้ก็จะมีค่า เอส พี เอฟ นะ ก็คือเน้นการใช้เป็นครีมบำรุงในช่วงกลางวันนะคะ ส่วนตัวนี้ ageLOC Me Night นะคะ ก็จะช่วยซ่อมแซมโครงสร้างผิวในช่วงกลางคืนนะเริ่มต้นอันดับแรกนะคะ แนะนำว่า นี่ค่ะ ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ ไม่งั้นเครื่องจะทำงานไม่ได้นะคะ ให้เลือกใช้แบตเตอรี่ที่มี alkaline คุณภาพสูงนะคะ คือควรจะมีการเปลี่ยนแบตทุกครั้งเลยนะคะ หลังจากที่เราใช้เปลี่ยนครีมบำรุงชุดใหม่ลงไปนะคะ เครื่องจะเริ่มทำงานนะคะ โดยการให้เราเลือกภาษาก่อนก็นี้แล้วก็มีการติ๊กถูกก็คือการที่เราเลือกนะคะ จากนั้นตั้งเวลาจะจะชอบตั้งแบบไหนก็เอาเอาที่สะดวกเลยแล้วก็จะใส่ครีมทั้งหมดลงไปนะคะ เริ่มด้วยตัว ageLOC Me Day นะคะ ตามด้วย ageLOC Me Night นะคะ จากนั้นประกอบเซรั่มทั้งสามเข้าด้วยกันค่ะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูการจ่ายครีมเวลากลางวันนะคะ เขาก็จะ ให้เราเลือกอ่าเซรั่มจะออกมาก่อนนะคะ จึง เนื้อเซรั่มจะออกมาเท่านี้ปกติเราก็ใช้เซรั่มน้อยอยู่แล้วนะคะ อันนี้คือเขาผสมออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เอาไปใช้นั้นก็จะเป็นการจ่ายครีมในเวลากลางวันต่อนะคะ ปริมาณที่คำนวณออกมาแล้วนะคะ ว่าเป็นครีมที่เราจะใช้ทา ซึ่งครีมตัวนี้ก็จะมีค่า เอส พี เอฟ อยู่ด้วยนะคะ ปริมาณก็จะเยอะหน่อย ส่วนในเวลากลางคืนนะคะ ก็เหมือนกันค่ะ เราเลือกก่อน จะเป็นการจ่ายเซรั่มค่ะ อ่า ปริมาณเซรั่มกลางคืนก็แบบนี้นะคะ น้อยเหมือนกับกลางวันกัน จากนั้นก็จะเป็นการจ่ายครีมนะคะ ในเวลากลางคืนนะคะ อ่า ปริมาณครีมในเวลากลางคืนค่ะ เปรียบเทียบให้ดูนะคะ ด้านซ้ายข้นๆนั้นคือเนื้อครีมในตอนกลางวันนะคะ ส่วนเหลวๆหน่อย อันนี้จะเป็นเนื้อครีมตอนกลางคืนนะคะ
นี่ค่ะในส่วนของการบอกปริมาณนะคะ เราสามารถกดดูได้นะคะ ว่าตอนนี้เนี่ยเราเหลือปริมาณของเซรั่มนะคะ day cream แล้วก็ night cream อยู่อีกกี่ครั้งนะคะ ในการที่เราจะใช้ได้ อีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ คือการเดินทาง เขาสามารถระบุได้ว่าเราจะเดินทางไปกี่วันนะคะ สมมุติเราจะเดินทางสองวันใช่ไหม อ่ะสองวันสองวันหนึ่งคืนอ่ะ การเดินทางก็จะมีการคำนวณขึ้นมาให้นะคะ ว่าเราจะใช้ครีมปริมาณเท่าไหร่ ก็จะมีตลับสามแบบนะคะ เซรั่มนะคะ day cream แล้วก็ night cream นะคะ เราก็เอาไปรับปริมาณของเนื้อเซรั่มและเนื้อครีมที่เราจะใช้ในระหว่างที่เราจะเดินทางไปนะคะ ในระหว่างสองวันหนึ่งคืนเพราะว่าเก๋มากอ่ะนี่สะดวกดีแล้วก็เออเราสนุกอ่ะรู้สึกว่าแบบนี้สนุกดีนะคะ
จะบอกว่าตอนนี้นี่เป็นยุคดิจิตอลจริงๆเลยนะคะ อะไรก็เกิดขึ้นได้เพียงแค่เราใช้นิ้วกดลงไปนะคะ ไปที่แอปพลิเคชันนี้นะคะ ageLOC Me C ค่ะ เขาจะให้เราตอบคำถามนิดหน่อยค่ะ ตอบตอบตอบไปอะค่ะ แล้วจะประมวลออกมาเป็นสูตรครีมบำรุงผิวเฉพาะบุคคลนะคะ ซึ่งเขามีด้วยกันถึง สองพัน สูตรเลยอะแล้วนี่มดเข้าไปเล่นนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าง่ายมากเลย
พอเราติดตั้งแอปลงไปแล้วนะคะ ก็จะต้องมาเลือก การเช็คสภาพผิวของเรานะว่าเราเป็นยังไงนะคะ ใส่ชื่อนะคะ ใส่อายุลงไปนะคะ แล้วก็ใส่เพศของเรา เลือกเชื้อชาตินะคะ เราก็เลือกว่าเราจะเผชิญกับมลภาวะเยอะขนาดไหนมดว่าก็ประมาณว่ามากนะ เพราะว่า ก็เห็นเห็นกันอยู่นะคะ แสงแดดระหว่างวันมดว่าก็ประมาณนี้นะ ประมาณครึ่งหนึ่งเจ็ดชั่วโมง ผิวมดเป็นผิวผสมนะคะ ก็เลือกเข้าไป ระคายเคืองง่ายเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นก็ขอเป็นปานกลาง
สาร เอ เอช เอ นะคะ ที่มดเคยใช้ก็ก็เคยมีอาการระคายเคืองแล้วก็หยุดใช้ไปนะมีเหมือนกัน จุดด่างดำมดว่าประมาณปานกลางนะคะไม่ได้เยอะมากขนาดนั้น ริ้วรอยก็กลางๆนะ ริ้วรอยตรงมุมปากก็กลางๆเหมือนกันริ้วรอยเหี่ยวย่นนะคะ ส่วนหน้าผากก็กลางๆเหมือนกัน รูขุมขนมดว่าก็เกือบจะเห็นชัดนะก็เลยเลื่อนมาประมาณนี้ ยกกระชับของผิวมดว่า มดว่าผิวมดกระชับปานกลางนะไม่ถึงกับหย่อนคล้อยมากเออหมองคล้ำเล็กน้อยแหละ มดว่าไม่ค่อยเรียบเนียนเท่าไหร่ ครีมบำรุงตอนวันต้องการให้มีส่วนผสมน้ำหอมหรือไม่มดก็ต้องตอบไม่ต้องการมดว่ามดชอบเนื้อบางเบาอ่ะเป็นแบบแนวเจลเนื้อบางเบาโลชั่นนะคะเขาให้เราเลือกได้ โอเคครีมบำรุงตอนกลางคืน มีส่วนผสมน้ำหอมหรือไม่มดไม่ต้องการน้ำหอมนะคะก็เลือกกันไป ตอนกลางคืนก็ขอเป็นเนื้อบางเบาโลชั่นนี่แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนะขอเป็นประมาณนี้ได้ไหมเป็นแบบเป็นปานกลางครีมครีมหน่อยนะคะเพราะว่าครีมบำรุงตอนคืนเราก็อยากให้มันชุ่มฉ่ำชุ่มชื้นหน่อย พอเราได้ทั้งหมดแล้วนะคะเขาจะหาสูตรวิเคราะห์หาสูตรเฉพาะของเราขึ้นมาอ่า ตึงตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นโอเคนะคะสูตรของมดก็คือ เค เอฟ สามสิบสาม ใครอยากเอาไปใช้ล่ะอันนี้เป็นสูตรเฉพาะเรานะคะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะ สนุกเนาะมดทำเองมดยังรู้สึกแบบสนุกแล้วก็ตื่นเต้นกับการใช้งานเลยค่ะสำหรับเครื่อง ageLOC Me Skincare System นะคะ ก็ถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปดูได้ในนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท นูสกิน ดอท คอม นะคะ ใครคิดจะหาของขวัญให้คุณแม่วันแม่นี้นะคะ มดว่าเครื่องนี้น่าจะตอบโจทย์ขอบคุณทาง Nu Skin มากๆเลยค่ะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ